หมู่บ้านห้วยน้ำโจนนะคะ ตั้งอยู่ในหมู่ที่สามของตำบลเขาน้อย จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ทางหมู่บ้านได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงตามแบบในรอยในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ได้จัดกิจกรรม ทั้งหกด้านของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เรื่องของ การ ลดรายจ่าย การเพิ่มรายได้ การมีเงินออม การมีองค์ความรู้ การอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี และการดูแลสิ่งแวดล้อม และอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความเอื้ออาทร เดินตามแนวพ่อหลวงนะคะ ก็ทำกิจกรรม ในหมู่บ้านชุมชนนะคะ เราก็เริ่มจาก ดูบริบทในพื้นที่นะคะ เริ่มแรกเลยที่ทำเกี่ยวกับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ เราเริ่มจาก อันดับแรกเราอยากจะมีเงินออมนะคะ เราอยากจะมีเงินออม เราก็เลยตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราจะทำยังไงต่อนะคะ เราจะมีการลดค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ เรามีอาชีพทางด้านการเกษตร ราคาพืชผลทางการเกษตรของเรานะ เกษตรกรไม่สามารถกำหนดราคาตัวเองได้ สิ่งที่เกษตรกรจะทำได้ก็คือลดต้นทุนการผลิตตัวเองให้ ให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ เราก็เลยมาทำในเรื่องของ น้ำหมักชีวภาพ สารไล่แมลง แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยหมักใช้เอง นะคะ เรื่องของการเพิ่มพูนรายได้ เราจะทำยังไงให้ พืชผลการเกษตรของเรามีราคามากขึ้น เราก็นำมาแปรรูป เป็นน้ำพริกแกง เป็นกล้วยตากนะคะ เค้กกล้วยหอม แล้วก็เป็นกล้วยกรอบนะคะ เอาผลิตผลทางการเกษตรมาแปรรูปเพื่อ ให้เกิดมูลค่านะคะ ในเมื่อเราทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ เรามีเงินออม เรามีเงินทุน เราก็เอาเงินทุนของเราเนี่ย มา มาก่อให้เกิดประโยชน์ ก่อให้เกิดรายได้ เราก็เลยสร้างกลุ่มอาชีพ นะคะ ตั้งกลุ่ม เช่นกลุ่มปั๊มน้ำมันนะคะ เพื่อเอ่อ บริการน้ำมันให้กับพี่น้องคนในชุมชนที่เพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในด้านของการประกอบอาชีพ นะคะ มีการรวมหุ้นกันนะคะ จัดตั้งปั๊มน้ำมัน ให้คนในชุมชนสามารถซื้อน้ำมันในราคาสถานีบริการใหญ่ๆในตัวเมือง โดยที่เราไม่ต้องออกไป เติม ให้เสียเวลาแล้วก็เสียน้ำมัน ถ้าสูตรตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการรวมกลุ่มของคนในหมู่บ้าน แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีหมู่บ้านใกล้เคียงบ้างเล็กน้อย คือเราถือว่า เป็นเครือญาติกันเขาอยากมีกิจกรรมร่วมนะคะ ในหมู่บ้านนี้มี หนึ่งร้อยสามสิบ หลังคานะคะ เงินฝากของสมาชิกเนี่ยเรามีสมาชิกทั้งหมดกลุ่มเงินออมนะคะ จะมีสมาชิกประมาณ สองร้อย เศษๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งครัวเรือนเราสามารถฝากได้หลายคนนะคะ เราไม่จำกัดคน เมื่อเราจัดกิจกรรมในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยเอ่อมันมันเป็นกิจกรรมที่อยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งถ้าเกิดมีคนมาดูงานเนี่ย เขาก็จะมองไม่เห็นภาพ เราก็เลยจัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้ ของหมู่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ณที่ตรงนี้นะคะ ใกล้กับบริเวณสถานีบริการน้ำมันของหมู่บ้านนะคะ